สวัสดีครับ ช่อง Tony Bike นะครับ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนยางเป็นยางตันนะ ยางเบอร์สิบคูณด้วย สองจุดหนึ่งสองห้า นะ ตัวนี้ นี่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 จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยววิธีการเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าเวฟ เข้าเวฟที่เราอุ่นกับข้าวนี่แหละ แปดร้อย วัตต์ประมาณ สาม นาทีนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าเวฟตัวนี้นะ สาม นาทีนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว สาม นาที อ่าทีนี้เราก็ดูสอนดีๆนะ สอนไปข้างหน้าอย่างนี้นะ อันนี้ด้านนี้นะ ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปครับ อาจจะต้องใช้เท้าช่วยนิดนึงนะครับ ใช้เท้าช่วยนิดนึง เสร็จแล้วเราก็งัด อืมนี่นะ เสร็จแล้ว แหลมๆเข้าไป
เอาอะไรแบบเล็กกว่าหน่อย
อืม ใช่ จริงๆมันต้องเป็นอันนี้ก่อนหนึ่งที ลืมไป อืม หนึ่งที
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใช้
แม้มีหนึ่งมีสอง
สอง แล้วก็
แล้วก็อันเล็กที่สุดไม่ต้องบีบอันนี้มากดิ
โอเค
อ่า
อืม
เนี่ยมันจะทะลุสามพอสามจะปกลงมาเลยเห็นปะ
สาม สามปกเลย ก็ถอนลงไป
แล้วก็ถอนออก
อึ๊บ เนี่ยต้องทำท่านี้ ต้องใช้เท้าช่วยนิดนึง
ลบ สองด้าน
อืม
ให้ดูหน่อย
เนี่ย
สวย
อืม ก็คือต้องมีเหล็กสามอันอะหรือไขควงสามอันก็ได้
ๆอืม
นะครับ ก็ ก็ใส่ ถามว่ายากไหม ก็ต้องมีเครื่องมืออะ
อืม
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ